ตามมาพูดคุยกับ SAMSAM THAILAND ได้ที่นี่เลยค่ะ YouTube Facebook Google บวก SAMSAM THAILAND อย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่จาก SAMSAM THAILAND ทุกวันนะคะวิธีลดน้ำหนักลดความอ้วนง่ายๆ10วันลดน้ำหนักได้3กิโลหลังจากที่นักแสดงสาวชาวญี่ปุ่นฟูคาด้าเคียวโก้กินกล้วยเป็นอาหารเช้าและลดน้ำหนักลงไปได้ถึง12กิโลกรัมทำให้กล้วยกลายเป็นผลไม้ลดความอ้วนยอดฮิตไปซะแล้ว แต่เพื่อนรู้ไหมว่าจริงๆแล้ว กินกล้วยตอนมื้อเย็นเห็นผลมากกว่าอีกนะ ผลการวิจัยของมัตสึโอยซึนิโอแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านลำไส้ชาวญี่ปุ่น ระบุว่าปัจจุบันคนส่วนใหญ่มักจะกินอาหารเช้าปริมาณน้อยแต่กินอาหารเย็นเต็มที่หากเราเปลี่ยนนิสัยการกินมื้อเย็นได้ การลดน้ำหนักก็จะเห็นผลเร็วมากขึ้น และยังได้แนะนำว่าก่อนอาหารมื้อเย็นให้กินกล้วยสัก2ผลตามด้วยน้ำเปล่า200มิลลิลิตรอีก1แก้ว หลังจากนั้น 30 นาทีค่อยกินอาหารเย็นเพราะการกินกล้วยจะช่วยลดความอยากอาหารไม่ต้องอดอาหารอย่างทรมานแล้วยังไม่ทำให้กลับมาอ้วนอีกใช้เวลาสั้นๆแค่10วันก็สามารถลดน้ำหนักได้ถึง3กิโลกรัม สารอาหารมากมายและให้พลังงานต่ำ กล้วย1ผลให้พลังงาน86กิโลแคลอรี่ ประมาณ100กรัม เมื่อเปรียบกับข้าว1ถ้วยที่ให้พลังงาน250กิโลแคลอรี่แล้วกล้วยยังทำให้อิ่มอยู่ท้อง ไม่หิวง่ายในกล้วยมีทั้งวิตามิน B6 วิตามินซี แมกนีเซียม โพแทสเซียม และแร่ธาตุต่างๆที่จำเป็นในการเสริมสร้างร่างกาย มีใยอาหารสูงช่วยในการขับถ่าย ในกล้วยนั้นมีเส้นใยอาหารที่ละลายน้ำได้ช่วยเพิ่มจำนวนโปรไบโอติกและระบบภูมิคุ้มกันในลำไส้ และยังมีเส้นใยที่ไม่ละลายน้ำช่วยกระตุ้นการทำงานของระบบลำไส้ ลดอาการท้องผูก กระตุ้นโกรทฮอร์โมนลดริ้วรอยชะลอความแก่ ร่างกายของเรานั้นจะสร้างโกรทฮอร์โมนหรือฮอร์โมนแห่งการเจริญวัย ช่วยชะลอวัยและเผาผลาญพลังงานมากที่สุดในช่วงเข้านอนเวลา ช่วงเวลา 23.001 น.เมื่อเรากินกล้วยในมื้อเย็นแล้ว กรดอาร์จีนีนในกล้วยจะช่วยกระตุ้นให้ร่างกายปล่อยโกรทฮอร์โมนออกมา ช่วยชะลอความแก่ลดความอ้วนได้ดี ทั้งนี้ในกล้วยมีโพแทสเซียมสูงทั้งนี้ผู้ป่วยโรคไตควรได้รับคำแนะนำจากแพทย์ก่อนประโยชน์ของกล้วยนะ มีมากมายจริงๆนับจากวันนี้ฉันจะกินกล้วยทุกวันเลย อย่าลืม ถ้าคุณชอบโปรดกดไลค์ ถ้าคุณถูกใจโปรด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แก่ทีมงานSAMSAM THAILAND ขอบคุณมากค่ะ และขอให้คุณพระคุ้มครองทุกท่าน ให้ได้มีสุขภาพที่ดีทั่วหน้ากันทุกท่านตลอดไปเลยนะคะ ความสุขที่ยิ่งใหญ่คือการเป็นผู้ให้อย่าลืมแชร์ออกไปเพื่อให้ข้อมูลดีๆด้านสุขภาพพลานามัย อันเป็นทรัพย์สมบัติอันมีค่าสูงสุดเหนือทรัพย์สินใดๆกันนะคะขอบคุณมากค่ะ